ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณแม่ขอพูดเรื่องรื้อคดี 26 ธันวาคม 2567 ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความเปิดเผย ภายหลังขึ้นไปเบิกความสืบพยานคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี โดยระหว่างพักครึ่งช่วงเช้านะคะ ทนายเดชาได้พานางภนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโมที่มาร่วมรับฟังการไต่สวนในวันนี้ ทางด้านนางภนิดากล่าวว่าวันนี้มาสาย ฟังช่วงแรกไม่ทันทั้งหมด แต่ก็ได้ร่วมฟังช่วงทนายความฝ่ายจำเลย ซึ่งเป็นทนายของกติกซักถามตัวกติกเองไม่หยุด โดยแม่ออกปากว่าทนายของกติกเก่ง ซักไม่หยุด 3 ชั่วโมงก็ยังไม่เลิก ส่วนประเด็นที่มีนักร้องเรียนบางกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวพยายามรื้อคดีแตงโมขึ้นมาใหม่ ในฐานะที่ตนเองเป็นแม่ของแตงโมไม่อยากให้รื้อขึ้นมา เพราะไม่มีหลักฐานใหม่เนื่องจากหลักฐานที่มี ก็เหมือนเดิมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ส่วนตัวแม่อยากให้รีบจบคดีไวๆ เพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรมาแสดง ส่วนคนที่พยายามจะรื้อคดีแม่บอกเคยเจอครั้งเดียว ไม่ได้รู้จักหรือว่าสนิทกันส่วนตัว นอกจากนี้ยังเคยมีกรณีคนอื่นๆ คนนี้เอาเอกสารมา คุณแม่เองส่งฟ้องศาลเองโดยไม่ยินยอมทำให้คุณแม่เดือดร้อนต้องมาถอนออกเอง เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้แม่โกรธเขา ที่สำคัญการที่เขาบอกมีคลิปเหตุการณ์ ตรงนี้หลักฐานก็ไม่มี ถ้ามีจริงเขาก็ให้คุณแม่ดู แต่แม่ไม่เคยเห็นหลักฐานและคลิปที่ว่า แม่เชื่อว่าไม่มีนะ นี่มัน 3 ปีแล้วยังไม่เคยเห็น ส่วนของจำเลยทั้ง 6 คนตอนนี้คุณแม่มีความรู้สึกอย่างไร แม่แตงโมบอกว่าก็มีก็สนิทกัน น้องแซนคนเดียว ซึ่งวันนี้แซนก็เข้ามาทีหลังแล้วก็เกาะแขนกัน ขณะที่ตัวกติกเอง แม่ยังไม่ได้คุยกันส่วนตัว แต่ถ้ามีโอกาสคุยก็คุยได้ไม่โกรธแล้ว เลิกโกรธไปนานแล้ว เพราะว่าลูกเราเสียไปนานแล้ว ไปเอาคืนมาไม่ได้ ถามว่าวันนี้ก่อนออกจากบ้านบอกอะไรน้องแตงโมหรือเปล่า คุณแม่กล่าวว่าวันนี้แม่มาศาลเรื่องน้องนะ ยังไม่จบนะลูก ช่วยคุณแม่ด้วย ยังไงคุณแม่อยากจะรู้ ส่วนประเด็นที่แม่โดนด่าหยาบคายโดยเฉพาะคำว่าบัดซบแม่ก็ขอด่ากลับบ้าง พร้อมทั้งจะขอให้ทนายดำเนินการจัดการต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ